Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah Ta'ala wa ma aktsarun nasi walau harasta bimu'minin. Dan tiada kebanyakan manusia ahli Mekah dan Yahudi, dan jika engkau loba atas iman mereka itu sekalipun itu dengan beriman sekalian. Ha, nah. และไม่มีเลยส่วนมากมนุษย์ส่วนมากมนุษย์ตรงนี้ไม่ถึงอัลลิมักกะฮ์ชาวมักกะฮ์ชาวมักกะฮ์ส่วนมากกันไม่มี dan Yahudi และพวกยะฮูดีส่วนมากก็ไม่มี Dan jika engkau loba atas iman mereka itu และถึงแม้ว่าเจ้าเฮมุฮัมมัดจะละโมบบนอีมันของพวกเขาอยากให้พวกเขาอีมันเหลือเกินนะ Sekalipun สักที่ก็ตามอ่านะไม่มีอะไรล่ะ dengan beriman sekalian ไม่มีการอีมันพวกนั้นนะพวกมักกะฮ์ส่วนมากหรือว่าพวกยะฮูดีนะยุคนั้นนั่นนะคือไม่มีการอีมัน Telah dulu bahawa sabab turun surah Yusuf ini ได้บอกมาก่อนแล้วว่าสาเหตุที่ลงสุเราะห์ยูซุฟนี้นี้ tanya Yahudi dan Quraisy Yahudi อ่าได้ถามนบี dan Quraisy อ่าพวกยะฮูดีและพวกกุเรชได้ถามนบี daripada kisahnya จากประวัติของนบียูซุฟอ่า atau dari kisah Yakub หรือว่าถามจากประวัติของนบียะโกบปะของนบียูซุฟ masuk Mesir นะข่าวเมืองมัสยิดข่าวไปเยอะในเมืองมัสยิดอ่าพวกยะฮูดีหรือว่าพวกกุเรชเด็กเดียวนี้ได้ถามถึงประวัติของนบียูซุฟหรือว่าประวัติของนบียะโกบอ่าข่าวมัสยิด Maka turun cerita ini ดังนั้นได้ลงประวัตินี้อ่า Tuhan ลงอายัดมา Mufakat bagi barang yang di dalam Taurat นะมันลงกับสิ่งที่อยู่ในเตาราตคือประวัติที่ทุกท่านบอกไว้ในกิตาบเตาราตของพวกนะยะฮูดีนะเนาะอ่านะมันลงกัน Itu pun mereka itu tidak beriman juga นั่นก็พวกนั้นก็ไม่อีมันเท่าแล้วอ่านะขนาดว่าลงมันตรงกับประวัติที่บอกไว้ในกิตาบเตาราตแล้วนะก็ยังไม่อีมัน Maka jangan engkau duka cita, dan ดังนั้นเจ้าไม่ต้องโศกเศร้าอ่าเฮ้มุฮัมมัดไม่ต้องโศกเศร้าที่พวกนั้นไม่อีมัน Hanya atas engkau menyampai sahaja แต่จริงบนเจ้าเด็กเดียวเพียงแค่เผยแพร่เท่านั้น Beriman dan kufur itu kerjaan Allah Ta'ala การที่ว่าอีมันการที่ว่ากุฟรเดียวคืองานของ Allah นะนะงานของนบีคือเผยแผ่เรื่องใครจะศรัทธาใครจะไม่ศรัทธานั้นสุดแล้วแต่อัลลอฮ์อ่านะ วะมาตัสอัลุฮุมอะลัยฮิมินอัจรินอินฮุวะอิลลาซิกรุลลิลอาลามีน Dan jangan engkau pinta akan mereka itu atas menyampai Quran itu และเจ้าเนี่ยขอต่อพวกนั้น อ่านะ atas menyampai Quran itu บนการเผยแผ่ Quran นั้นบนการทำให้ Quran ถึงมาอย่างพวกนั้นนั้น อุปหัน นะคืออย่าไปขอค่าจ้าง ไม่ต้องไปขอค่าจ้างในการเผยแผ่ Quran Tiada ia Quran melainkan ajaran bagi sekalian alam. ไม่มีแหละ Quran นั้นยกเว้นเป็นคำสอนให้กับทั้งหมดอาลัมทั้งหมดชาวโลก Quran เป็นคำสอนให้เป็นบทเรียนให้กับทั้งหมดชาวโลก Betapa dapat dipinta upah แบบไหน นะที่จะขอค่าจ้าง อ่าเป็นบทเรียน อ่านะให้กับชาวโลกกันเวลาที่มาขอค่าจ้างนะ وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون Dan banyak daripada ayat yang menunjuk atas wahdaniyah bagi Allah. และมากมายจากอายัดที่ชี้แนะบนความเป็นหนึ่งของ Allah อ่าชี้แนะถึงความเป็นหนึ่งสำหรับ Allah pada tujuh langit. อ่านะ อายัด คือ หมายถึงเครื่องหมายอายัดตรงนี้หมายถึงเครื่องหมาย ตาโน มากมายจากเครื่องหมายที่ชี้แนะบนความเป็นหนึ่งของ Allah pada tujuh langit ในเจ็ดชั้นฟ้า นะนะ Dan bumi itu และในเจ็ดชั้นดินก็มีเครื่องหมายว่าอัลลอฮฺตะอาลาหนึ่งมีอยู่มากมาย Lalu mereka itu atasnya พวกนั้นก็ได้ผ่าน อ่านะ อ่าบน อายัดเดียวนี้ dengan lihat mata kepala คือได้ผ่านบนเครื่องไม้นั้นโดยการได้เห็น โดยการได้เล่กับตาหัว เครื่องไม้ที่เชเนะว่าถึงอัลลอฮฺตะอาลาหนึ่งนั่น พวกนั้นก็ผ่านแต่ก็ได้เห็น กับตาหัว ตาติดติดอยู่ที่หัวนะ นะไม่ใช่ตาติดที่ตีน ตาติดที่ตีนก็เรียกว่าตาตีน อ่าภาษาลายูเรียก mata kaki ภาษาไทยว่าตาตุ่มอืม มันตกเปลือติดอยู่ที่ตีนว่าตาตุ่มตาติดที่ตุ่มได้เลย ภาษาลายูเรียกถูก mata kaki <laughs> ตาตีน อ่านี่ภาษาไทยว่าตาตุ่มน่ะไม่ถูก มาออกจากมูกแท้ๆมาเรียกน้ำมูกได้เรียกน้ำมูก แล้วออกจากจากตาเห็นเรียกน้ำตาออกออกจากหูเรียกน้ำหูแล้วพอออกจากมูกเรียกน้ำมูกอ่าไม่ถูกต้องน้ำมูก <laughs> อ่ารถ นะเวลารถ ง่ายมันว่ารถฟัม อ่าไปแล้วแต่รถฟัมง่าย ใช่หรออ๋อรถฟัมเปื่อแล้วมันนั้น อ่าน่ะ รถใช่หรอขึ้นฟ้านี่รถฟัมเนาะ ไม่ใช่รถฟัมแล้วปนั้นรถง่าย อ่าน่ะ บัวเราแรงไม่ทกเอาคงไม่ทกมาทั้งของทกแต่ว่าไง อ่าน่ะฉันว่าเราฟังนี่แหละเพราะเราฟัง ง่ายตองมาง่ายเราฟังปิดตองอ่ะ อ่า อืม เลยพวกนั้นก็ผ่านเห็นเครื่องไม้โดยตาหัว Dan mereka itu daripadanya, แต่พวกนั้นนั้น daripadanya daripada ayat dia ni จากเครื่องไม้นั้น berpaling sekalian พันทั้งหมดเลย อะไรmakna พัน tiada berfikir mereka itu พวกเขาไม่เอามาคิด pada ayat-ayat itu ในเครื่องบรรดาเครื่องไม้นั้นนะไม่เอามาคิด yang membawa kepada wahdaniyah bagi Allah semata นะ อ่าที่ชักนำ อ่านำพา ให้มายังถือว่าอัลลอฮฺตะอาลาหนึ่ง อ่านะ พอเขาไม่เอามาคิด อ่าลองเอามาคิดเลยแต่นะ อัลฮัมดุลิลละห์ มากมายไหมเนาะเครื่องไม้ที่หมายถึงเฉยๆเนี่ยถึงอัลลอฮฺตะอาลาหนึ่ง ลองคิดเลยตอนนี้ อ่า รถ นะ รถคนนู้ ไปถ่าออกรถคนนี้มาถ่าตก นั่นนะ ไม่ชน เป็นรอยๆเป็นปันๆคนเป็นปันๆกันไม่ชน นั่นนะ นั่นเราไม่ไม่ว่าสงสัยไหมนะ แต่พ่อมาชนกันนะ นั่นแหละมันจะนึกออกปังปอน พ่อมาชนกันลองคิดเลยแต่ว่า ขั้นท่าท่าท่าออกที่ไปท่าตอกลงมาแต่ยะลา และพันปลื้อที่มันมากลงกันในเวลานี้ เวลาที่ชนนะ ขั้นท่าตอกเราไปแต่หันย้อย นะ มาบวกกันที่จะน่า ไอ้หนูอยู่ได้ไม่รู้กี่วันเดี๋ยวไม่มาหนู อันนี้ก็อยู่ได้กี่วันเดี๋ยวไม่ไป วันนั้นก็จะไปชนกัน ไม่ใช่เขาตั้งใจไปนั่นแหละแต่ว่านั่นแหละคือ นะ เครื่องไม้ว่าอัลเลาะห์ตะอาลาองค์เดียวอะไรที่ทำได้นะ เครื่องไม้อัลเลาะห์ตะอาลาองค์เดียวทำได้ต้องกินเล่แต่ว่าไอ้นู้ถ้าไม่มาวันเดย์หรือไม่มาเวลานี้ก็ไม่ชน ไอ้นี่ก็เหมือนกัน <laughs> ถ้าไม่ไป นะในเวลานั้นก็ไม่ชน อ่าเวลาไม่ชนกันเราก็ปนั่นแหละกันเวลาไม่ชนกันก็ดีอัลเลาะห์ตะอาลาไม่ชนกัน เวลาชนกันเราคิดเล่แต่ลังบางที่ถึงเวลาดีชนนั้นเพื่อนยกมือไม่หยุดแล้ว ยกมือทำโนหรือฝากโนฝากนี่ไม่หยุดเลยเลยกลัวจะไม่ได้ชนกัน อ่านั่นเราว่าแล้วเนาะแต่ว่าไม่ไม่ใช่มันกลัวจะไม่ได้ช่วยเหลือนั่นนี่คือเครื่องไม้ของอัลลอฮฺตะอาลาเครื่องไม้ของอัลลอฮฺตะอาลานั่นหนึ่งไงอ่า วะมายุมินุอักซารุฮุมบิลลาฮิอิลลาวะฮุมมุชริกูน Dan tiada beriman kebanyakan mereka itu manusia และไม่อีมันส่วนมากพวกนั้นน่ะพวกมนุษย์นะส่วนมากไม่อีมัน dengan Allah Ta'ala กับ Allah Ta'ala Sekira ikrar dengan bahawa Allah itu yang menjadi คือสักคิดคิดว่าคิดว่ายอมรับ mengaku ยอมรับโดยการที่ว่าอัลลอฮฺตะอาลาเด็กๆคือเป็นผู้สร้าง Dan yang beri rezeki และยอมรับว่าอัลลอฮฺตะอาลาเด็กๆเป็นผู้ให้rezeki อ่านะ Dan menghidup และยอมรับอัลลอฮฺตะอาลาทำให้เป็น Memati ยอมรับอัลลอฮฺตะอาลาทำให้ตายอ่านะ Melainkan mereka itu syirik sekalian ยกเว้นพวกนั้นชิริกทั้งหมดเลย dengan Allah กับ Allah ชิริกกับ Allah อ่านะ dengan semua asnam โดยการไปกราบไหว้รูปปั้นนะนะนั่นพวกกราบไหว้รูปปั้นพวกที่กินยานะไปชิริกกับยาแล้วเออยานี่เลยหายอ่ะกินโรคยาแล้วไหมนะไม่ไม่หายกินยานี้หายยานี้แหละดียานี้แหละให้หายอ๋อถ้าพนันชิริกกับยานะไม่ใช่ยาให้หายนะอัลลอฮฺตะอาลาเลยหายไม่ใช่ว่ายาให้หายถ้าอยู่เข้าใจว่ายาให้หายนั้นนะก็เรียกว่าอ่าไปถือว่าสิ่งอื่นจากอัลลอฮฺตะอาลาให้memberi bekasได้ให้อ่านะให้ความสำเร็จได้อ่าตกศาสนานะกินข้าวแม้แต่ก็ข้าวเนี่ยให้เอมนั่นก็ตกศาสนาแล้วเดี๋ยวยังไปกินข้าวไม่เอมนะเดี๋ยวไปกินข้าวก็โทษก็แล้วไม่เอมแต่ว่าข้าวนั้นไม่ใช่ให้เอมเข้าใจไหมอัลลอฮ์ได้เอมโดยสบับเป็นข้าวถ้าอัลลอฮ์ให้เอมโดยไม่กินอะไรก็ได้ไอ้พวกมาลากัตพวกมาลากัตกินอะไรล่ะอ่าน่ะกินลูกแตงเออจำดาลูกเรียนหรือลูกกองเออไม่แต่พวกมาลากัตอ่าไม่กินไม่อยากไม่รับไม่นอนไม่ยิงไม่ใช่ส่งใจใส่เราก็พวกมาลากัตได้กระเทยเลยนะเบอร์ไม่ยิงไม่ใช่กระเทยเลยว่าฮ่าลงแรกโซ่โซ่ที่เอ้าโซ่นั้นยิงก็ใช่เป็นขึ้นมาได้อ่าน่ะแล้วเสาไฟฟ้าเสาที่ยิงก็ใช่ล่ะมันยังไม่ของที่มันเป็นยิงเป็นใช่ยังบ้านนะยิงก็ใช่บ้านน่ะอ่าน่ะไม่บ้านทำไมยิงไม่ใช่ของที่เป็นยิงเป็นใช่เจ้าบ้านนั่น ชาวบ้านนั่นเป็นหญิงเป็นชาย นะหนังสือหญิงกับชายล่ะ อ่านี่ตอนเรายอมรับว่าโอ้สิ่งที่ไม่มีหญิงไม่มีชายว่าโกงสมอน อ่านะ โกงสมอน นะ <coughs> อันนี้ก็พนันอะไรกัน ที่นั่น อ่านะส่วนมาก เลยแต่ละว่ามนุษย์เด็กเดียวนี้ ไม่ค่อยอีมันกัน ที่มา ยอมรับ ว่าอัลลอฮ์เด็กเดียวคือผู้สร้างไม่ค่อยยอมรับ อยู่จะถือว่าเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอย่างนั้นแหละ เห็นถามแล้วว่าธรรมชาติที่ว่ามันปั้นผือสัตว์อะไรธรรมชาติ อ่านะ ธรรมชาติจึงไม่มีตัวตน <laughs> ไม่มีที่อยู่ อ่านะ ก็พอมาคิดๆตรงนั้นก็กับอัลลอฮ์เลยเลย <laughs> ไม่ตัวไม่ตนเนาะอ่าไม่ต้องการที่อยู่ อ่านะ แต่ตกลงว่าในเมื่ออัลลอฮ์อย่างเดียวนี้แสดงไม่ใช่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เกิดขึ้นเพราะถูกสร้างนะ ถึงในฐานะที่ว่าเรา สัมผัสด้วยอวัยวะทั้งห้าไม่ได้เราจะไม่รับว่า โลกนี้มีผู้สร้างไม่ได้ เราอย่าไปสัมผัสอัลลอฮ์ ด้วยอวัยวะทั้งห้าไม่ได้ ไหนล่ะ ที่ฟังอัลลอฮ์ที่ว่าได้ยินดังปรือ ก็ฟังฟังก็ไม่ได้ยินดังนะ ที่แรกอัลลอฮ์ที่ว่าปันปรือมั่งที่แรกก็ไม่เห็น ที่ดมแรกหรือมินระหอม อ่านะ ก็ไม่ได้ ไอ้ตองแรกลาวร้อนและเย็น อ่าก็ต้องไม่ได้ ตกลงถ้าเอาตามวิทยาศาสตร์อย่างเดียวนี่คือ มันก็ไม่รับว่า โลกนี้มีผู้สร้างคนมันไม่รับว่าโลกนี้มีผู้สร้างเพราะมันสัมผัสด้วยอวัยวะสัมผัสของมันทั้งห้าไม่ได้ นะที่นั่นการที่ว่าเราจักอัลลอฮ์อย่างเดียวการที่เชื่อกับอัลลอฮ์อย่างเดียวนี้ไม่ใช่เชื่อด้วยเราสัมผัสโดยอวัยวะทั้งห้า ถ้าเราไปสัมผัสด้วยอวัยวะทั้งห้า ให้สัมผัสได้ด้วยอวัยวะทั้งห้าแน่นอนคนนั้นไม่เชื่อกับอัลลอฮ์ อัลลอฮ์มันยกเกินจากอวัยวะสัมผัสทั้งห้านั้น นั่นแหละมันก็ยังยังเราเรียนบทหยุดกินทำบกรนั่นแหละ อ่านะ นั่นแหละแต่ต้องเรียน อ่าสิฟัตให้มันให้มันกระจับ เพราะว่าก่อนจะตายนั้น มาลาอิกะฮ์จะมาปลอมตัวเป็นครูเราเป็นเพื่อนเราเป็นพ่อเราเป็นหมอเราชักให้ไป ให้เราไฟเฟจากศาสนาอิสลาม อ่านะ อยากให้เราไฟเฟถึงเราไม่เชื่อฝืนอุป เราไม่เชื่อฝืนนี่หมอ แต่ถ้าเราเรียนเรารู้เรื่องแล้ว หมอเจตัน หมอเจตันครูเจตันนั่น อ่าไม่ใช่ครูแต่ที่อ่านะ فآمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون. <clears throat> Maka adakah aman mereka itu? Aminu. Bahawa datang akan mereka itu oleh liputi daripada azab Allah. Afa aminu, afa aminu an ta'tiyahum ghashiyatun min azabillahi aw ta'tiyahum as-sa'atu baghtah wa hum la yash'urun. Maka adakah aman mereka itu dengan มีหรือปลอดภัยพวกนั้น Bahawa datang akan mereka itu ในการที่มาอย่างพวกนั้นนั้น oleh liputi โดยสิ่งติดพัน daripada azab Allah จากอาซับของ Allah พวกนั้นปลอดภัยเด้อในการที่จะมาอย่างพวกนั้นนั้นสิ่งที่ติดพันจากอาซับของ Allah Atau datang akan mereka itu hari kiamat หรือว่าได้มาอย่างพวกนั้น hari kiamat วันกิยามัต terkejut นะโดยความตกใจ Dan mereka itu tiada ketahui waktu datangnya และพวกนั้นนั้นไม่ได้รู้ถึงเวลาที่ว่ามันถึงมาเวลาที่กิยามัตมานะ Dahulu dari itu ก่อนจากนั้นก่อนจากที่จะเกิดกิยามัตเรียนจะไม่รู้นั่นแหละที่คนขึ้นต้นไม้ก็มาขึ้นนั่นคนขับรถก็ขับนั่นคนทำอะไรก็ทำนั้นเพราะมันเกิดขึ้นมาแพร่มบางป่อนเกิดขึ้นแพร่มบางป่อนคนขึ้นต้นไม้อ่าเนาะเราคิดว่าพอได้ยินได้ยินเสียงอิสราเอลเปเปนะมันก็ตกใจวางมือคนขับรถตกใจอ่าวางมือนะคนทำอะไรเรื่องง่ายๆว่าตกใจ Tuhan จะเอาชีวิตด้วยนะด้วยความ terkejut ด้วยตกใจแต่เหตุการณ์วันกิยามัตเด็กๆนั้นมันเกิดขึ้นบนกาเฟต คนนี้มันตายซะก่อนแล้วอ่านะพวกเราตายซะก่อนตัวนั้นปล่อยลมเย็นๆเปิดก็ยกตัวอย่างว่าเราเปิดพัดลมนะมารุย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 เดียวดับก็ไปจะกัดรับนั้นอ่านะกุลฮาดีซาบีลีอัดอูอิลัลลอฮ์อะลาบะซีเราะห์อานะวะมันอิตตะบะอะนีวัลลอฮุอาลัม شيء لله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان.
أعوذ بالله من الشيطان
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم.
الرجيم.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
إياك نعبد وإياك نستعين.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
صراط الذين أنعمت عليهم.
اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعمل لا يرفع ودعاء لا يسمع. اللهم زدنا علما وفهمنا. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين والحقنا بالصالحين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله.